สวัสดีครับพก็ผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับทักทาย f อฟทุกท่านนะครับเอาละครับคลิปนี้นะครับแมงกี้นะครับก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับเรื่องของผีนะครับเดี๋ยวเรามารับฟังกันนะครับว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคครับเรื่องราวนะครับ ก็คือผมจะย้อนกลับไปสมัยที่ผมยังเป็นยูทูบเบอร์บ้านกกกกอกนะนะครับตอนนั้นเ,เหตุการณ์เนี้ยนะครับผมกับเพื่อนออตระกูลแมงนะครับคนหนึ่งนะครับที่ผมพามาทำยูทูบเบอร์นะครับด้วยกันนะครับก็วันนั้นผมจะทำคอนเทนต์อะไรนะนึ่นึ่งนึงนงข้าวเหนียวแล้วก็นั่งอะไรนะ ย่างหมูกันที่ตรงมันเป็นแก่งอ่ะแก่งมันเป็นแก่งน้ำนะครับที่กกตูมนะครับสถานที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเลยจากแก่งกอกมาไม่ไกลมากนะครับทำไมผมถึงมาจุดตรงนี้ได้ทำไมถึงรู้จักคือมันมีช่วงนั้นที่แมงกะวี้เนี่ยไปซื้อไม้ไผ่ นะครับไปซื้อไม้ไผ่ชาวบ้านกกตูมแล้วไล่เขาอยู่ตรงไล่ปลูกมันสัมภหรังด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีแก่งน้ําอยู่ข้างข้าแล้วก็มีต้นไผ่นะครับถ้าใครเคยดูคลิปผมก็จะเห็นว่าแมงกะบี้ไปตัดไผ่มาเพื่อที่จะเอามาทำํำกระท่อมนะครับที่บ้านสวนแมงนะนั่นแหละครับที่ผมไปตัดมานะครับ เพื่อนที่ไปก็คือแมงทับภูนะนะครับตอนนั้นผมก็ขี่รถมอไซค์ไปกับแมงทับภูนะก็เอารถผมไปนั่นแหละเอารถบีดไปนั่นแหละนะครับอตอนนั้นก็คือมันมันยังไม่มืดนะนะครับไอที่ไปทำคอนเทนต์กันน่าจะไปประมาณช่วงช่วงบ่ายแล้วแหละนะครับก็เตรียมหลายๆอย่างไปนะครับก็เตรียมข้าวเหนียวเตรียมน้ํา แล้วก็มีหวดที่เนื้เข้าวเหนียวใช่ไหมนะครับเอามีดไปนะครับเอาโคกเอาเครื่องปรุงอะไรที่ทําน้ําจิ้มนะครับที่จะทำคอนเทนต์กันนะครับวันนั้นนะครับผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคือเราทำคอนเทนต์กันอนะ่ะคือก่าจะก่อไฟนะก่าก่าจะก่อไฟเสร็จเนี่ยนะครับมันก็ใช้เวลาไปเยอะนะครับแล้วก็ ช่วงนั้นที่ผมไปนะ่ยมันน่าจะบ่ายบ่ายเกือบเย็นแล้วแหละนะครับแล้วมันมืดเร็วนะฮะแล้วมันมืดเร็วด้วยตอนแรกก็ว่าเฮ้ยอาไงดีวะนะครับจะกลับดีไหมเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมันเริ่มมืดแล้วแล้วมันอยู่ในป่าด้วยแล้วมันเปี่ยวด้วยนะครับตรงนั้นเป็นเป็นเขาอะนะนะครับต้องบอกว่าโซนนั้นนะ่ะป่ามันรกมากเลยนะ ขนาดไร่มันสำปะหลังอะ่ะยังยังรกเลยนะครับมันอยู่ห่างจากบ้านคนนะอยู่ห่างจากถนนใหญ่อีกนะครับมันจะคือต้องขี่รถมอไซค์เข้าไปข้างในแล้วก็เดินไปอีกนะครับไม่ใช่ว่ามอเไซค์ถึงต้องเดินไปอีกนะครับถึงจะถึงก็ตอนนั้นนะครับผมยังถ่ายคอนเทนต์ไม่เสร็จนะ้อเพราะว่ากว่าจะทํากว่าจะก่อไฟกว่าจะนึ่งข้าวเหนียวมันยังไม่สุกด้วยแล้วก็หมูเองก็ รอรอนึ่งข้าวเสร็จถึงจะย่างหมูนะครับรู้สึกเมนูนั้นจะมีหมูย่างกับน้ำตกะนะน้ำตกหมูะนะนะครับแล้วคราวนี้มันก็มืด <c oughs> มันก็มืดทำยังไงครับนี่ครับแมงกบีเปิดไฟเออเปิดไฟแฟลชจากมือถือกันนะครับก็ใช้ไฟแฟลชจากมือถือครับนะ แล้วเราก็ก่อไฟเนี่ยมันก็มีไฟจากแสงไฟใช่ไหมนะครับที่มันให้ความสว่างนะครับมันยังหัวข้ามอยู่นะทุกคนนะประมาณสักประมาณสักทุ่มครึ่งได้นะเวลาขณะนั้นที่ที่ที่เราเาข้าวข้าเหนียวใกล้ก็จะสุกแลวนะประมาณทุ่มครึ่งนะครับเหตุการณ์นี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ฟันธงนะว่าสรุปมันเป็นผีหรือมันเป็นคนหรือมันคืออะไรนะครับแต่ผมอ่ะก็ยังแปลกใจทุกวันนี้นะครับโอเคเรามาฟังเรื่องราวกันต่อนะครับคราวนี้นะครับคือผมกับแมงน้ำผูนี่ยนะครับก็กําลังย่างหมูกันอ่ากำลังย่างหมูกัน,กกนคราวนี้คือไอ้นึ่งข้าวเหนียวนะ้มันเสร็จแล้วนะครับพอเราย่างไปสักพักหนึ่ง มีเสียงคนมีเสียงคนเหมือนทักทายพวกเราอยู่นะครับในความมืดนะนะ FC ลองจินตนาการตามนะครับว่าเราก่อไฟอยู่ในป่ามืดๆม,ม,มันไม่มีอะไรเลยครับข้างๆก็เป็นคลองแก่งเป็นแก่งน้ำนะครับแถวๆนั้นไม่ไม่มีใครเลยนะมันลกนะครับทุกท่านมีเป็นเสียงผู้ชายนะเสียงผู้ชายเรียก เรียกอะไรสักอย่างผมได้ยินไม่ถน,นัดนะครับแต่เขาเนี้ยคือคือผมนะผมผมนี้ได้ยินแล้วแต่แต่ผมนีจะจะพอรู้ว่าถ้ามีเสียงอะไรทักมากลางคือนอย่าอย่าขาดรับยิ่งเราอยู่ในป่าด้วยนะนะครับเราเราอย่าไปขาดรับนะฮะแต่เขาเนี้ยพูดจะไม่ทันขาดคำครับไอแมงทับคูมันไปขาดรับแลสิใครนะ้ใครเรียกอะไร ผมก็บอกเฮ้ยมึงจะไปทักเขาทําไมวะเขาเขาไม่ให้ทักเวลากลางคืนไม่ไม่ให้ทักเสียงใครเรียกมาไม่ให้ทักอะไรประมาณนี้นะครับคือผมก็พยายามหันไปหันมาไม่มีใครอะทุกคนไม่มีใครเลยนะครับมันไม่มีจริงๆนะพอมันเงียบไปสักพักเราคิดว่าอืหูแว่วหรือเปล่า หรืออะไรยังไงเพราะว่ามันมันเงียบไปพักแล้วตั้งแต่นั้นมาก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ย่างหมูกันต่อนะครับก็ย่างหมูกันต่อสักพักหนึ่งเอาอีกแล้วนะครับเรียกอีกแล้วทาอะไรกันไอ้เขาเนี่ยผมผมได้ยินชัดเลยทําอะไรกันอีรอบแรกยังยังไม่ชัดนะครับเหมือนเดิมเลยไอ้แมงดับภูก็ตอบกลับไปอีกเอ่อย่างหมูกินกันครับว่าง,งั้นเลยนะคือแบบเฮ้ย ผมก็บอกมันนะครับว่าอย่าไปทักอีกรอบแรกก็ยังแย่แล้วอันนี้ยังเอารอบที่สองอีกนะฮะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆว่ะมันแปลกๆนะครับทุกคนตรงจุดนั้นไม่มีคนนะคือจุดนั้นนะมันเป็นจุดเส้นทางภูเขาแล้วนะนะครับมันมันน่าจะสุดบ้านกกตูมแล้วนะมันไม่มีบ้านคนแล้วนะนะครับตอนนั้นก็สองทุ่มกว่าแล้วแหละนะครับ ไอตอนที่เราหุงข้าวเสร็จประมาณทุ่มครึ่งใช่ไหมกวาจะย่างหมู้เสร็จประมาณสองทุ่มกว่าแล้วนะครับเขาเนี้ยพอเสียงนั้นเรียกมาปุ๊บเนี่ยมันมันก็หายไปอีกนะฮะมันก็หายไปอีกสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งเอ,อ่อมีมีไฟแดงแดงมีไฟแดงแดงตรงตรงชายป่าตรงตรงคลองน้ำนะครับตรงตรงคลองน้ำอ่ะนะ ก็ผมก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเออมันมันมันเห็นไม่ชัดทุกคนมันมันมันมืดมันเป็นแสงแดงแดงนะครับผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นแสงไฟหรือว่าแสงอะไรสักอย่างหนึ่งมันอยู่ตรงชายชายคลองที่เป็นแก่งน้ําอ่ะนะนะครับผมเห็นปุ๊บไฟอะไรวะ ขนลุกแล้วตอนนั้นคือลุกเลยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเจอดีเขาให้แล้วนะครับเอาไงดีวะนะครับผมคิดในใจกันนะครับเฮ้ยกลับแมงดีกว่ามงนะฮะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับดีกว่านะครับกลัวนะฮะก็ตอนนั้นก็ก็ยังไม่ได้กลับนะฮะยังยังไม่ได้กลับนะก็คือเอาอย่างนี้คือใจดีสู้เสือครับคือแบบว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดสินะครับผม ผม,ผมก็ไม่รู้เนาะเอาอยัางไงดีนะครับผมเองก็เลยบอกผมก็เลยนึกขึ้นได้เนาะเฮ้ยหรือว่าเราเรามาทําอะไรกันตรงนี้เนี่ยเราเราไม่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทางเราอาจจะมาในพื้นที่เขาแล้วเขาเนี้ยช่วงเวลาเอ่อมันเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วนะครับขดลุกแล้วนะครับเอ่อมาเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับแน่นอนครับผมคิดว่า มันน่าจะเป็นอนาเขตเขานะครับก็คือเราเหมือนเรามาทําอะไรในในพื้นที่เขาแบบในช่วงเวลานี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่อคนทั่วไปที่จะมาทําอะไรกันตรงนี้นะนะครับจากนั้นนะครับตอนที่ผมเห็นแสงแดงๆนะครับผมก็นึกขึ้นได้ว่าอ๋อสงสัยเราไม่ได้ขอเจ้าที่แน่ๆนะครับจากนั้นแมงกะบี้ก็พนมมือเลยนะครับผมก็บอกว่า ลูกขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางนะครับลูกมาทำคอนเทนต์นึ่งข้าวแล้วก็ทำกับข้าวกินกันที่ริมริมแก่งนะครับแก่งน้ำถ้าลูกทำผิดหรือทำไม่ดีประการใดขออโหสิกรรมให้ด้วยนะครับลูกขอลูกขอโทษด้วยนะครับที่มาล่วงเกินอะไรประมาณนี้เนาะนะครับลงกษาตรุไปพอไปสักพักหนึ่ง พอเขาผมสาทุนเนี่ยแล้วผมกลับไปมองตรงแก่งน้ำอะนะปึ๊บไม่มีแล้วไอ้แสงแดงๆนะ่ะมันมันไม่มีแล้วครับทุกคนเออมันไม่มีแล้วครับเออมันไม่มีแล้วนะแต่เขาเนี้ยไอ้คนที่มันแบบว่าไม่ไม่รู้ภาษีภาษาคือไอแ้แมงนัพูนี่แหละนะครับมันมันก็บอกว่าคนอ่ะมันก็บอกว่าคน นะครับค้นหาปลาแน่นอนมันบอกอย่างนั้นนะเออผมก็เออไม่เป็นไรไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับเออคือผมผมก็คิดในใจว่าโอ้ตายหาละเจอเราเรามากับเพื่อนที่แบบหืมปากทําไมมันออรีไปทักจังอะไรประมาณนี้เนาะนะครับก็เลยเป็นประสบการณ์นะครับ fc จากนั้นก็คือได้ได้ถ่ายคอนเทนต์เสร็จนะนะครับได้ถ่ายคอนเทนต์เสร็จก็คือได้นั่งกินข้าวกันถ่ายเสร็จปุ๊บก็เก็บของ รีบกลับไปยังบ้านกกอกนะครับตอนนั้นนะตอนนั้นผมยังอยู่ตอนนั้นผมยังนอนเต็นท์อยู่นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับยังยัง,ยง,ยงนอนเต็นท์อยู่นะฮะจากนั้นนะครับก็เนี่ยเรื่องเรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้ทุกคนนะครับแต่คราวนี้อันนี้คือเรื่องแรกนะครับที่ที่ผมเล่าว่ามันคือเหตุการณ์ตรงนี้นะตรงชายคลองตรงแก่งน้ำอะแหละ มันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ผมไม่รู้ว่าเสียงผู้ชายที่เรียกคนเหลือผีผีหรือเจ้าที่หรือใครอะไรยังไงทำไมมาในความมืดแล้วมีแสงมีแสงแดงๆอยู่ตรงชายน้ำนะครับ f c คิดว่าคืออะไรผมก็ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันมันคืออะไรแต่เรารู้แล้วว่ามันต้องมีนะครับมันต้องมีแน่ๆนะครับ แล้วเหตุการณ์นี้ผมจะเล่ารวบเลยนะเพราะว่ามันก็ยังอยู่ที่บ้านกกตูเหมือนเดิมนะครับเหตุการณ์นี้ผมไม่ได้อยู่หัวกรอกแล้วนะเหตุการณ์นี้นะผมไม่ได้อยู่หัวกรอกแล้วแต่ว่าวันนั้นผมผมมาเที่ยวนะผมมาเที่ยวนะครับกับเพื่อนอีกสองคนนะครับ ก็คือว่า,าตรงนั้นเป็นเป็นป่าช้าไอทางเข้าไปเนะี่ยมันเป็นป่าช้านะหรือเขาเรียกว่าป่าช้าบ้านกกตูมะนะเวลาที่มีคนเสียเนี่ยเขาก็จะเอาศพเนะี่ยไปเผาที่นั่นนะครับมันเป็นทางผ่านนะแต่คราวนี้ที่ผมไปเที่ยวมันคืออะไรครับแก่งป่าช้าชื่อชื่อแก่งไม่ไม่น่าเที่ยวนะครับวันนั้นก็เป็นวันที่แบบเป็นวันซวยผมอะ ทำไมถึงซวยวันนั้นเป็นวันที่ผมแขนหักแขนข้างซ้ายนะผมต้องเข้าเฝือกเพราะว่าผมไปไปลื่นล้มแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นทำไมผมถึงลื่นล้มนะครับคือมันมันก็เหมือนเป็นอะไรตั้งแต่แรกๆแล้วที่ที่ผมไปนะคือแบบว่าไปทางเข้าไปแล้วก็เห็นโกดเห็นป่าช้านะแล้วก็ ความรู้สึกมันเหมือนมีเงาดำๆอะไรปุ๊บๆบบๆอยู่แถวนั้นอนะความรู้สึกผมนะนะครับผมก็ไม่ไ,มได้สนใจเลยนะคือคือผมจะไปถ่ายคอนเทนต์จะไปเอ่อเล่นเอ่อเล่นน้ำตรงนั้นเนะนะครับคือมันมันมีความรู้สึกว่ามันมีคนตามมาตลอดนะนะครับแล้ววันนั้นน่ะผมใส่รองเท้าแตะไปนะผมผมไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบไป,ไปเรื่องของเรื่องผมผมเลยลื่นล้ม ถ้าผมใส่ผ้าใบผมคงไม่เป็นอะไรมากะนะแต่ว่าดวงมันจะซวยนะนะครับคือจริงๆเราก็ไม่น่าไปที่นั่นนะครับเพราะว่าแก่งอันเนี้ยมันอยู่หลังป่าช้านะครับเขาก็เลยตั้งชื่อว่าแก่งป่าช้านะนะครับคือไอตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่อะเอเชื่อไหมครับมือถือนี่ปิวเลยนะปิวแล้วก็ล่วงน้ำปุ๊บ แล้วเขาเนี้ยแขนผมน่ะมันไปเท้าข้างหลังแล้วก็กระดูกชิ้นเล็กมันเลยหักนะครับเจ็บปวดมากนะเจ็บปวดมากครับทุกคนแบบว่าจนจุกอ่ะความรู้สึกนั้นะคือผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ่อทำไมอยู่ๆเราลื่นแต่เราก็ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ไม่ได้คิดเรื่องผีนะก็เป็นเรื่องอุบัติเหตุที่มันมีตะไคร่น้ําแล้วมันลื่นใช่ไหมนะครับ แต่ผมพยายามเดินเซฟแล้วนะค่อยๆเดินค่อยๆเ,เดินแล้วนะนะครับไอช่วงที่ลื่นเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนแบบมันเหมือนมีแบบเงาดำม,มันมาแบบวุบอะไรประมาณนี้นะผมความรู้สึกผมนะนะครับแล้วผมมันเร็วมากนะมันวุ้บๆผมก็เจ็บเลยนะครับเจ็บเลยไอช่วงนั้นท,ที่ผมยังมีสติอยู่นะคือมันเจ็บก็จริงแต่ว่าผมรีบจับมือถือ เอามาสะบัดนะครับเพราะว่ามันมันร่วงน้ํานะครับแต่เราก็ยังเจ็บอยู่นะครับหลังจากนั้นผมก็กลับแล้วก็ไปรักษารู้สึกว่าจะไปที่อนามัยกกตูมนะครับหมอเขาเอาน้ําแข็งน้ําแข็งแห้งเลือดทุกอย่างประครบไว้ก่อนประครบเย็นนะนะครับประครบประครบเย็นเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะรักษาความเจ็บปวดนะครับ คือนี่คือเหตุการณ์ที่ผมไปลื่นล้มแขนหักที่แก่งป่าช้านะครับอันนี้ผมไม่ทราบว่าเราเจอผีผักหรือว่าเราเกิดอุบัติเหตุแต่ว่ามันมีความรู้สึกตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับนี่เป็นเหตุการณ์สั้นๆส,สองเหตุการณ์นะครับที่แมงกะบี้ได้มาถ่ายทอดให้กับ FC ซีได้รับฟังกันก็คือนปัจจุบนันนี้แขนผมหายแล้วครับ ข้างนี้นะหายแล้วเพราะว่ามันสองปีแล้วนะครับก็คือตอนนี้คือผมเต็มที่แล้วครับโชคดีที่ว่ามันเป็นกระดูกชิ้นเล็กครับมันไม่ใช่กระดูกชิ้นใหญ่ที่เป็นเนี่ยข้างในไม่ใช่นะมีความโชคด,ดีตรงนั้นเพราะว่าไปเอ็กซเรย์มาแล้วนะครับไม่าง,งัา้นแล้วก็ผมเป็นคนพิการแน่นะครับแต่ตอนนี้คือผมโอเคแล้วก็คือไม่ไปครับทุกคนก็ถือว่า อะไรที่เกี่ยวกับป่าช้าหรืออะไรยังไงเราเราอยากไปยุ่งเนาะเราอยากไปยุ่งเราอย่าไปลองดีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้นะอันนี้เป็นประสบการณ์ของแมงกะพรุนนะครับที่ได้พบได้เจอมานะครับแต่ปัจจุบันผมก็ต้องต้องคอยระวังเหมือนกันนะเรื่องพวกนี้เพราะว่าเราเดินทางบ่อยก็ต้องมีของที่ป้องกันตัวนะครับทุกท่าน fc ที่ฟังคลิปนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับเป็นประสบการณ์ของผมหลายคนอาจจะไม่เชื่อก็ได้ก็แล้วแต่นะครับโอเคครับก็สําหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ